สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยังไม่ได้แพ้คดี เสียใจทัวร์ลงถูกสังคมซ้ำเติม ทัวร์ลง เอ๋ มิราหลังศาลตัดสิน เสียใจตัดพ้อถูกสังคมซ้ำเติม เรียกได้ว่าเป็นที่ถูกพูดถึงกันทั้งโซเชียลเมื่อล่าสุด เอ๋ มิรานั้นได้ปล่อยโฮกลางไลฟ์สด หลังศาลตัดสินแล้ว หลังเธอนั้นได้พูดถึงอดีตสามีเก่าไพบูลย์กระต่ายพรรณนิภากลางรายการโหนกระแส โดยงานนี้เอมิรานั้นก็ได้ปล่อยโฮกลางไลฟ์สด ศาลตัดสินแล้วในคดีหมิ่นประมาทในการโฆษณากลางรายการโหนกระแส โดยศาลได้กล่าวว่ายิ่งพูดความจริงยิ่งผิด ทนายเก่งไม่ได้ไปศาลด้วยบอกว่าจะเตรียมเงินประกันไว้ เอ๋ยังงงประกันอะไร พอไปศาลทีมทนายของทนายเก่งเอาเอกสารมาให้อ่านกำลังนั่งอ่านในศาลเป็นใบขอประกัน พี่เก่งถามหนูว่ามีโฉนดบ้านไหมหนูก็บอกว่าไม่มีไม่มีอะไรเลย ทนายบอกจะเอาทรัพย์สินไปประกันให้ หนูไม่รู้คดีของหนูเป็นคดีที่ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นใบขอประกันตัวหนูตกใจ ยังไม่ทันได้พูดอะไร แค่ไปก็ประกันตัว ส่วนเขาสองคนไม่ได้มามีแต่ทนายเขามา ได้ยินเสียงตำรวจมาข้างหลังนั่งอยู่ แล้วเข้ามาเอากุญแจมือมา หนูก็ไม่ได้คิดว่าจะมาจับ เพราะนั่งในศาลมีคดีอยู่3คดีไม่ใช่ของหนูคนเดียว ศาลถามว่าวันที่นัดหนูก็บอกว่าทนายเก่งบอกจะเอาพี่หนุ่มกรรชัยทนายเกิดผลมาเป็นพยานให้ ทนายน้องออกไปคุยโทรศัพท์กับทนายเก่ง วินาทีนั้นศาลให้ตำรวจมาพาหนูไปใต้ศาลหนูกลัว ลงไปกับตำรวจ2คน หนูกลัวมากจะพาหนูไปไหน ศาลบอกให้ลงไปนั่งรอหน้าห้อง เข้าไปมีตำรวจ 7-8 คน ข้างหลังในห้องขังก็มีประมาณ 5-6 คน ตอนนั้นหนูกลัวมากเลย ทำไมหนูมานั่งตรงนี้ ทั้งห้องมีแต่ผู้ชาย นั่งอยู่เป็นผู้หญิงคนเดียว ตำรวจก็มาถามว่าหนูทำอะไรผิด คดีอะไร หนูก็บอกตรงๆว่าหนูถูกสามีเก่าหนูฟ้อง หนูคิดถึงลูก จะรู้ไหมแม่มานั่งหน้าห้องขัง คนที่เราเคยรักทำให้เรามานั่งจุดนี้ได้ ต้องบอกว่าล่าสุดทัวร์ลง เอ๋ มิราหลังศาลตัดสิน ก่อนประกาศไม่ได้แพ้คดี ถูกสังคมซ้ำเติม โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้ระบุข้อความว่า หนูไม่ได้แพ้คดีนะคะ เห็นช่อง TikTok และหลายเพจเอาไปทำข่าว หนูเสียใจอยู่ที่ทัวร์ไม่เข้าใจและซ้ำเติม หนูยังเชื่อว่าความยุติธรรมมันมีจริง คงไม่เข้าข้างคนทำผิดแล้วลงโทษคนถูกกระทำ เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นคนดีจะไม่มีที่ยืน ความจริงจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดอีกต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ